เบเกอรี่แอนด์สวีทเฟส
มาถึงแล้ว มาถึงงานแล้วนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาดูกันนะ ว่าในงานมีอะไรบ้างนะคะ มีโครงการอนุรักษ์ขนมไทยเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ นักเรียนคะ มาเจอป้ายแล้วก็นี่เลย มีเอราวัณแบร์ มีหลายอย่าง ค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเข้าไปข้างในนะคะ มาเลย ไปดูกันเลยค่ะ ข้างในเลยนะ ทีเนี้ย ไปเลยค่ะ เข้าตรงประตูนี้แหละ ดูซิอะไรเอ่ย โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ โอ้ รอบๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะพาเดินดูนะคะ พาเดินดูใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาได้เลยนะคะ ค่ะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้แวะมานะคะ หรืออยู่ไกลก็มาได้เลยค่ะ จัดถึงกี่โมงนะคะ
จัดถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
หนึ่งหนึ่งทุ่มเลยทีเดียว ถึงหนึ่งทุ่มเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ มีอุปกรณ์เบเกอรี่ด้วยแหละ
อ่า
นั่นค่ะ
อุปกรณ์เบเกอรี่เยอะเลยค่ะ
เยอะเลย มีอันนี้อันนี้นี่นี่นี่น้อง น่าทานจังเลยอะไรคะเนี่ย อ๋อ นีโม่ ไทยากิ
ป้ายนี้ก็ได้ค่ะป้ายนี้
อ๋อ ป้ายนี้เลย เขาบอกป้ายนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแล้วตัวขนมได้ไหมคะ
มีหลายไส้ด้วยนะคะ
มีหลายไส้
ในเตา
ชีสก็มี น่าทานมากเลยค่ะ ทำร้อนๆเลยค่ะ ทำสดๆร้อนๆเลย น่าทานมากเลย
ใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ
ค่ะ แวะมา แวะมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนจะได้เกิดความอยากมา <laughs> นะคะ มีอุปกรณ์เบเกอรี่
ในงานก็ราคาดีมาก
ราคาไม่แพงด้วยเนาะ มาขาย ของฟรีก็มีนะคะ นี่ ของช้างสามเศียรเราก็มา อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม คิดถึง
ทำไมสวยตลอดกาลเลยฮะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ นี่กำลังดูดวงกันอยู่ ดูดวงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสวย
เดี๋ยวมาทานชิมขนมนะคะ
น่ารัก ไปค่ะ ไปไปอ่ะไปดูกัน ค่ะ ค่ะ นักเรียนแวะมานะคะ ท่านผู้ชมคะ ดูสิคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้บริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงนะคะ แป้งตาช้างสามเศียรของเราไง
และตราไรซ์เดลี่
และราชอ้าว นี่คุยกับคุณคนสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของค่ะ
ค่ะอันนี้ขอแนะนำแป้งข้าวอเนกประสงค์นะคะ ตราไรซ์เดลี่อันนี้ทำจากแป้งข้าวกขสี่สิบสามนะคะ เราอุดหนุนจากวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็สามารถเอามาทำเบเกอรี่แล้วก็ขนมต่างๆได้ ข้อดีนอกเหนือจากเออดัชนีค่าดัชนีน้ำตาลค่อนข้างค่อนข้างต่ำก็ยังไม่มีกลูเตนนะซึ่งเออจะช่วยให้ ย่อยง่ายนะคะ แล้วก็เอ่อไม่มีสารกันบูดนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ไม่ไม่ใส่สารเติมแต่งด้วยนะคะ
สุดยอด
ฝากด้วยนะคะ
สุดยอด สุดยอด
ค่ะ
นักเรียนคะฝากแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะแวะมาเจอคนสวยได้ค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ติ๊งหนึ่ง ดูสิคะมีอะไรบ้างในงานนี้
วันนี้มันมีขนมให้ทานค่ะ ลองได้เลยนะคะ
มีขนมให้ชิมด้วยนะคะ
อ๋อมีขนมให้ชิมด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะ เรามาดูกันดูสิคะแป้ง แป้งที่เมื่อสักครู่แนะนำนะคะนี่ทำเป็นขนม
เป็นเป็นร้านเบเกอรี่อยู่ปะคะ ลองลองลองไปทำดูนะคะ อาจจะใช้สูตรที่เคยมีอยู่แทนแป้งอเนกประสงค์
อันนี้ก็คือว่าใช้สำหรับท่านที่แพ้กลูเตนนะคะ
นะคะ แต่ว่าอาจจะ adjust เรื่อง liquid นิดนึงพวกพวกน้ำ
หรือว่าท่านที่แพ้เอ่อแป้งสาลีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบนะคะสำหรับผู้ที่แพ้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราทำไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า มาดูนะคะ นี่ขนมไทยของเราบริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงค่ะ แป้งนะคะ แป้งตาช้างสามเศียร มาดูกันมีขนมอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นบัวลอยค่ะ อันนี้เป็นบัวลอย ดูได้เลยค่ะใกล้ๆใช่ค่ะ
บัวลอย อุ้ยน่าทานมากเลย
เป็นบัวลอยค่ะ เราใช้เราใช้แป้งบัวลอยไอ้ตัวนี้นะคะสำเร็จรูปตัวนี้
นี่ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เอามาปั้นตัวนี้
อ่ามาปั้นตัวนี้ค่ะ
อ่ามาปั้นตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเม็ดสำเร็จรูปเราใช้เป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ สำเร็จรูปใช้ตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีขนม
ค่ะ
คอแปบนะคะ แล้วก็ขนมต้มค่ะ
ตัวแปบ
แล้วก็ทองม้วนแล้วก็หมี่กรอบค่ะ
ทองม้วน หมี่กรอบค่ะ
อันนี้ อันนี้เคยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ ให้คุณพี่ลองจับดูเส้นหมี่ เส้นหมี่คล้ายๆ texture เหมือนคล้ายๆวุ้นเส้น
ค่ะ
นะคะ
โอ้อ่ะนักเรียนนักเรียนดูค่ะอันนี้
ดูนะคะ
มานะ มาเที่ยวงานนี้จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วย
ใช่อันนี้เป็นเส้นหมี่ปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเส้นหมี่เซี่ยงไฮ้ ถ้าอยากเห็นว่า แล้วก็อยากมาลองสัมผัสว่าเป็นยังไง มาเจอกันได้ที่งานนี้เลยนะคะ
อืม มานะคะ มานะ ตอนนี้อ่า เดี๋ยวจะพาดูต่อ ดูสิคนมุงกันน่าดูเลยนะคะ น่าเที่ยวน่าชม อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูครูแพงกันค่ะ ไปดูครูแพงนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงครูแพงแล้วนะคะ
อยากอยากเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ๆ ให้มันมีอะไรที่ต่างออกไปปกติของไทยมันไม่ได้มีใช้ของเบเกอรี่ใช่ไหมเอออยากลองทำแบบนี้ก็คือเป็นข้าวผัดแบบนี้
เอาล่ะ เราจะรบกวนสมาธิเขาไหมนี่ เราไปแอบส่องดูตรงโต๊ะสิคะ
บ้านไทยอะฮะ
ไปดูสิ
มีอยู่สองตัวหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็คือมีรุ่งกับล่าเตียง
นะคะ
อันนี้อยู่ใน
อ่านี่
กาพย์เห่ทรงเครื่องผวานของอ่ารัชล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ก็คือเห็นรุ่งรุมซึมเศร้ารุมเร้าดังไฟฟอน อ่ะคราวนี้ก็คือ จากในมุมมอง โทษนะฮะขออนุญาตเปิดตัวเลขดูจะได้เห็นภาพ
เอาล่ะ ชะตาของเขาค่ะ ดวงของเขาค่ะ กับขนมไทย อ้าวแล้วนี่อะไร
ในงานนะคะก็จะมีเป็นอาลัวดอกไม้นะคะสำหรับเอาไว้
ใบนี้ ก็มีดาว แล้วก็ไพ่เนี่ย
บูชาเทพได้นะคะ หรือว่าซื้อกลับเป็นของที่ระลึกได้นะคะ
ในมุมมอง
รับประทานได้ด้วย
แล้วก็ รับประทานได้ด้วยค่ะ
บอกว่าเจ้าชะตา
แล้วก็จะมีน้ำหอมด้วยนะคะเอาไว้บูชาเทพนะคะ
มองว่า อยากจะ สามคือดาวอังคารคือการออกแรงคือคนที่เป็น
บางคนก็อาจจะแพ้กลิ่นควันธูป
บางทีบางงาน
ก็สามารถใช้แทนควันธูปแทนกำยานได้ค่ะ
เจ้าชะตาน่าจะเหนื่อย จากการที่ที่ตัวเองต้องออกแรง
โอ้โหสวยมามากเลยค่ะ
แรงทำประมาณแบบนี้
ดูหน้าครูแพงนะคะ
นะฮะ
นี่ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีไหมก็ออก
นักเรียนมานะ และนักเรียนก็จะได้ดูดวงกันด้วยนะคะ
มาที่ดาว ขยา อ่า เอ่อเราไม่ได้ถามเรื่องการเงิน
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดนึง
ถ้าถามเรื่องการเงิน หมายถึงว่า
ไปตรงกลางเนาะ ไปตรงกลาง
อันนี้
อ๋อ นี่รายการ
เวิร์กช็อปค่ะ เวิร์กช็อปในงานนี้มีอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ
วันนี้วันที่เก้าเนาะเป็นวันแรกนะคะ เวิร์กช็อปก็จะมี ตัวเค้ก popsicle นะคะ เริ่ม สิบโมงครึ่ง ส่วนของครูแพงจะขึ้นเวที ตอนช่วง สี่โมงถึงห้าโมงนะคะ เป็นเวิร์กช็อป
อ๋อ วันนี้ตอนตอนเย็นจะเป็น ทำ butter cupcake บัวลอยใบเตยใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครไม่มานะคะ ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวครูจะ อัดวิดีโอถ่ายไปให้ถึงที่เลย อยู่บ้านก็ดูได้ และวันที่เท่าไหร่คะสิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด วันเสาร์ค่ะ
สิบเอ็ด วันเสาร์ โอ้ ไข่เต่า ไข่เต่า brown sugar คาราเมล อุ๊ยน่าทานมากเลย เอาละค่ะ เราก็จะเจอกัน สองวันเนาะ เก้ากับ สิบเอ็ด สำหรับครูแพงนะคะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นต่ออีกนิดนึงนะคะ อ่ะ ไปดูเวทีใช่ไหมคะ ดูหน้าเวที อ่า ได้เลยค่ะ มาค่ะ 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 โอ้ น่าทานมากเลย นี่ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาเรื่อยๆก่อนนะคะ ในงาน หลากหลายมากเลยค่ะ คนก็ทยอยกันมาแล้วนะคะ อ๋อ เรามาดูหน้าเวทีกัน
และเรียนไปก่อน
เบเกอรี่
ลูกแล้วทำ
<laughs> เบเกอรี่น่าทาน
แล้วก็อย่างที่ร้านที่เราขายอยู่ทุกวัน
ค่ะ อ่า ตอนนี้บนเวทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แจก
เบเกอรี่แจก
เขารออยู่นะคะ
ได้ยินคำว่าแจก
รออยู่นะคะรอของแจกนะคะ
ใช่
ก็ถือว่าปัจจุบันนี้เอ่อร้านคงที่เข้าที่หรือยังเรียบร้อย
ได้ยินคำว่าแจกนะคะ
เข้าเข้าที่ค่ะ ก็ประมาณนี้ก็ขายอยู่ในทุกวันเดี๋ยวนี้เราก็พยายามหาตลาดเพิ่มอ่าแต่ละตลาดหลักๆของเราจะคือตามออฟฟิศแต่ถ้าเรามีโรงงานแบบนี้ค่ะลง
อ่า
อาจจะมีงานหลายๆงานที่เราไปลงอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็จะเหมือนอันเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะนะ
เราก็จะไปไปต่อแล้วมีตลาดเย็นเราก็ไปเย็นอย่างนี้ด้วย
เอาละค่ะค่ะ
ก็ลุยเองเลย
นักเรียนคะ
ขายเองกันเนี่ ค่ะสอง
ท่านผู้ชมคะ
จะตีแล้วเนี่ย
นะคะแวะมาพบกับครูได้นะคะแล้วก็มาเที่ยวในงานกันได้มีหลายอย่าง
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบถามบอกว่า อ่ามีโอกาสที่จะขายเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ไหม
เดี๋ยวครูจะพยายามถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่
ให้นักเรียนได้ดูนะ
ทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง
อย่าลืมนะคะวันนี้สี่โมงเย็นใช่ไหมคะ
มันไม่มีเครื่องแกะลำไยมันใช้แรงงานคนและสอง
ขึ้นขึ้นเวทีบ่ายสอง
มันเป็นผลไม้เนาะมันก็ตามฤดูกาลมันมีบ้างไม่มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นเวทีบ่ายสองเอาโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวบ่ายสองมาพบกับครูอีก
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเรา
ครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นมันควบคุมไม่ได้
เพราะว่า
บ๊ายบายค่ะคิดถึงทุกท่านมานะมานะ
มันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ บางวันเล็กบางวันใหญ่ยิ่งเราบางทีเราสั่งร้านแล้วแบบขอ
อืม